อ่าทุกคนเขาบอกว่าหลายเทคใช่ไหมหลายเทคแน่อ่ะ คอยดูเดี๋ยวแม็กเอาแบบไม่ตัดเลยนะมาเดี๋ยวโยนให้ดูครับผมไป อ่ะมามาดูกันครับ โอ้โห นี่ไง นี่ไงถ้ามันโต๊ะง่ายกว่าทุกคน นี่ไงเป็นไง โอ้ยสูงเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไง เฮ้ย นี่ไงถ้ามันโต๊ะง่ายกว่ามากทุกคน ใครบอกตัดต่อใครบอกตัดต่อคอยดูนะ นี่เอ้ย นี่ ประมาณนี้ครับผมถ้าบนโต๊ะง่ายกว่ามาก